สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการตั้งโทนนะคะของตัว yaesu ft-4t นะคะ เป็นโทนแบบดิจิตอลนะคะ ลูกค้า ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าเลือกช่องที่ต้องการตั้งโทนก่อนนะคะ อย่างวันนี้ค่ะ เรากำหนดโจทย์ไว้ว่าเราจะตั้งช่องหลักที่ช่องแปดนะคะ เราเริ่มแรกนะคะ เราเลือกช่องก่อนนะคะ ไปที่ช่องแปด นะคะ หรือว่าลูกค้าที่เลือกช่องที่มันสูงกว่านี้สามารถกดได้เลยนะ สมมติว่าเราใช้ช่อง ห้าสิบสอง นะคะ แต่ว่าวันนี้เราใช้ช่องแปดเนาะ ค่ะ จากนั้นกดปุ่มสองขีดค้างไว้ นะคะ เพื่อที่เราจะไปเลือกเมนูนะคะอ่ะตอนขั้นตอนแรกเราต้องไปเปิดโทนก่อนว่าเราจะใช้โทนดิจิตอลนะคะ ไปที่เมนูที่สามสิบห้านะคะ นะคะ จากนั้นกดสองขีดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะเป็นโทนดิจิตอลนะคะ DCS นะคะ กดตกลง เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ไปกำหนดโทนนะคะที่เมนูที่ สิบ นะคะ ค่ะ กดตัวนี้เหมือนเดิม นะคะ ตอนนี้ภาครับเป็น off อยู่นะคะ เมื่อกี้เราให้โจทย์ว่าเป็นอ่าโทนที่ สี่หกสี่ นะคะ ก็ เลื่อนได้เลยนะคะ เลื่อนลูกศรขึ้นหรือลงก็ได้นะคะ ให้มันใกล้โทนที่เราต้องการที่สุดเนาะ สี่หกสี่ นะคะ จากนั้นกดตัว เอ็ม อาร์ หรือว่า ตัวดอกจันเพื่อตกลงนะคะ ต่อไปเป็นการตั้งภาคส่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ภาครับภาคส่งเหมือนกันนะ สี่หกสี่ อ่ะ กดตัวนี้เหมือนเดิม หนึ่งครั้งนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นกดตัวนี้ค้าง นะคะ เพื่อตกลงก็กดค้างอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราตั้งโทนสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือจะขึ้นสัญลักษณ์ DCS ตรงหน้าจอนะคะ ใครที่สนใจสอบถามนะคะ ลูกค้าหรือว่ามีปัญหาสามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะทำจะมาทำคลิปให้ลูกค้าอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ